อุ้ยคนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าใครบ้าง อุ้ย อันนี้ชื่อมั่งมี ไหนเนาะ ไหมจ๊ะ ไหมจะปากไหม ไหมลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์วันทำงานนะคะ เมื่อเช้าก็ได้มาเอาอาหารให้แม่ไฝนะคะ เราต้อง เอ่อ ให้ได้รู้อาการของแม่ไฝนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ แม่ไฝกินอาหารได้นะคะ กินอาหารได้ แต่ปากเขาก็คงจะยังไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ก่อนที่แม่จะไปทำงานเขาก็นอนนะคะ นอนพักผ่อนแล้ว เอาไผ่เงินมาให้ เอาอาหาร เอาน้ำไว้ให้นะคะ พื้นที่ส่วนตัวของเขาก็ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น เขาก็ได้อยู่แบบกว้างขวางขึ้น แล้วก็ อ่า น้องผาสุกเอาออกมาเล่นนะคะ กรงแม่ไฝก็ไม่ได้โยกเยกนะคะ เพราะว่ามันก็มีน้ำหนักอยู่นะคะ เขาก็อยู่ได้พอดีนะคะ เย็นค่ะ เย็นถ้ากลางวันแบบนี้แม่ไฝจะนอนนะคะ จะนอน คือมันเย็นอะ มันเย็นกว่าจุดตรงที่กรงเก่าอยู่ตรงหน้าบ้านนั่นคือร้อนค่ะ ร้อน ร้อนแล้วก็ ดู ดูเขาคงจะไม่ชอบนอนตรงนั้นน่ะ เพราะว่ามันร้อนแล้วมันก็ดูแบบ ยังไงล่ะ บอกไม่ถูก <laughs> มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนด้านนี้ ด้านกรงข้างๆของพวกกรงใหญ่ จ๊ะเอ เจ้าขุน นี่เจ้าขุนนะคะ ดูหน้าตารู้เลย เพราะว่าสังเกตจมูกเขาจะดำๆ หน้าเขาจะต่างจากเจ้านาย เจ้านายจะหน้าแบบ หวานๆกว่านี้นิดนึง <laughs> เจ้าขุนจะหน้าแบบ เข้มๆ ขรึมๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ เนี่ยแม่ขยับกรงมาติดฝั่งนี้เพื่อจะจะให้กรงแม่ไฟเขาได้วางฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ดูความ ดูความพังพินาศ ก็เขาก็เล่นกันแรงนะคะ เขาก็เล่นกันแรง แล้วตัวเขาก็หนักด้วยนะคะ ตัวเขาก็หนักด้วย เขาเล่นกันแรง เพราะว่า เขาก็อยาก เขาก็อยาก อยากวิ่ง อยากอะไรอย่างเงี้ย เวลาเขาหยอกกัน เพราะว่าเขาอยู่แต่ในกรงเนาะ เขาก็อยากออกกำลังอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกค่ะ เดี๋ยว ปิดเทอมโน่นนะคะ ถึงจะมีโอกาสได้ซ่อมแซมให้ แต่ว่า มันต้องมีแผ่นซ่อมนะคะ มันต้องมีแผ่น แผ่นแบบเนี้ยเขามีขาย ต้องได้เอามาซ่อมให้พวกเขา ตา ช่วงปิดเทอมก็จะ ได้ทำอะไรหลายอย่าง เสาร์อาทิตย์บางทีเวลาก็น้อยนะคะ บางทีเวลาก็น้อย วันวันหนึ่งผ่านไปเร็วมาก ได้อะไรไม่กี่อย่างเอง เมื่อวานนี้ก็ได้ ได้เปลี่ยนกรงแม่ไฝนั่นแหละค่ะ จ๊ะเอ๋ โอ้ยหล่อจังเลยนะ ใครอีก ใครหล่ออีก ใครสวยอีก ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ น้ำยังไม่ลดเลยนะคะ น้ำขึ้น น้ำขึ้นนะคะ น้ำขึ้น อันนี้ก็ เจ้านาย เมื่อเช้าก็ลัดเลาะหาทางมาโรงเรียนจนได้นะคะ มันมีทางลัดอยู่ น้ำมันขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะ ยังไม่ลดเลย เจ้าเอ๋ มั่งมี น้องมั่งมีคนสวย น้องเศรษฐี วันนี้ก็เป็นอากาศดีไม่มีฝนนะคะ ก็มีแดดอ่อนๆ แล้วก็มีลมพัดมาบ้างนะคะ เด็กๆก็คงจะนอนแบบ ไม่ร้อนมากนะคะ สวัสดีครับ เจ้าสัวครับ พี่ขาวก็ที่ประจำมานอนตรงนี้ นั่นนะคะ พัง พังหมดเลย แม่ไม่รู้จะว่ายังไง ขอบพระคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด็กๆนะคะ ขอบพระคุณที่เมตตา ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟัง แล้วก็ทุกการสนับสนุนที่เมตตาช่องถุงทองแมวสามขานะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ